เรามาดูคุณแม่ทำขั้นตอน ปรุงเครื่องเหรอแม่หรือว่าผัดอะไรนะ
อืม
อ๋ออันนี้แม่ใส่เครื่องไปแล้วใช่ไหม
ปรุงเครื่องแต่ ใส่ ใส่ผงปรุงรสแล้วก็
อืมโอ้เนื้อมันสวยใช่
ซอสปรุงรส
อันนี้แม่ใส่
ผงปรุงรส
ผงปรุงรสไปแล้วก็คือแม่ใส่อะไรบ้างนะพริกแกง
ผงปรุงรส
แม่ใส่พริกแกงนะ ใส่พริกแกง
ก็ตำตะไคร้ใบมะกรูดหอมหอมตะไคร้ใบมะกรูด
แล้วก็เอาเนื้อปลาที่แม่แกะอะใส่เข้าไป
แล้วก็โขลก ก็
แล้วก็ใส่ผงปรุงรส
โขลก
โอ้อันนี้เนื้อปลายุ่ยมาก เนื้อปลายุ่ยมากแล้วใส่อะไรต่อนี่
แล้วก็ใส่ ซอส
กะทิเหรอ
กะทิใส่แล้ว
กะทิใส่ไปแล้ว
ก็เอากะทิไปพัด
อืม นั่นแหละอีกเขานี่ เอากะทิผัด
นี่กะทิใส่เนี่ยเอากะทิใส่แล้วก็เอา เนื้อปลาลง
อืม เอาอะไรใส่ต่อ
ใส่น้ำปลาหน่อยไม่ได้ใส่น้ำปลา
ใส่น้ำปลานะโอ๊ยแม่ระวังร่วง อันนี้คุณแม่จะเอาน้ำปลาใส่นะคะทุกคน แม่ใส่น้ำปลาไปแล้ว แล้วก็เติมน้ำเนี่ย
เติมน้ำ
เหมือนแม่ไม่ค่อยใส่พริกเยอะหรือเปล่ามันเหมือนไม่ค่อยสีสัน
ไม่ค่อยเผ็ดไงเดี๋ยวชิมก่อนชิมก่อน
ไม่ค่อยมีสีสันอะ
ไม่กล้าใส่หมดเลยมันยังอยู่อยู่พริกเดี๋ยวชิมดูก่อนดิ
เหรอ อืม อืม
ถ้ามันเผ็ดไม่ต้องใส่ไม่เผ็ดก็ค่อยใส่หมด
โอเค อันนี้คนก่อนแล้วเติมอะไรต่อคะ
ใส่น้ำ
ใส่น้ำ เดี๋ยวมันจางๆแม่เอาน้ำอะไรใส่เอาน้ำนี่เหรอ
อืม อืม
น้ำที่ต้มปลาเนี่ยนะ
น้ำต้มปลานี่
อ๋อมันจองไข่แล้วเด้อ เราเอาไข่แยกดีกว่าแม่เดี๋ยวมันปนหาไม่เจออะ เดี๋ยว เดี๋ยว จะไปเอาถ้วยอันนี้แม่จะเอาไข่นะคะ กินไข่คนเดียวเลย นี่ นี่เราจะกินไข่แล้วก็แบ่งไว้ก่อนเพราะว่าเดี๋ยวหาไม่เจอนะคะ แม่จะเอาน้ำที่ต้มปลานี่แหละ ใส่เข้าไปใช่ไหมแม่ เอาน้ำที่ต้มปลาใส่เข้าไป แม่ก็จะกรอง ตวกมา นั่นมีเนื้อมันด้วย แล้วแม่ก็จะชิมใช่ไหม
อืม แล้วก็ชิม
รอเดือดก่อน
รอเดือดก่อน
เดี๋ยวรอเดือดก่อนนะคะทุกคน หลังจากที่คุณแม่นะคะโอ้ ทำขนมจีนเสร็จแล้วนะน้ำยาก็จะเป็นแบบนี้นะคะทุกคน นี่นะคะ โอ้โหน่ากินมากๆเลย เดี๋ยวต้องไปซื้อขนมจีนก่อน หอม
หอม
หอมเลยอ่ะ นี่นะคะน้ำยาขนมจีนไหนน้องแม่ตักให้ดูเนื้อมันหน่อย โอ้ สุดยอด โอ้โห นัวมาก น่ากิน เดี๋ยวกินมื้อเย็นละกัน โอเค นี่นะคะ คุณแม่ก็ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้ให้เครดิตแม่ในเรื่องของน้ำยาขนมจีน แล้วก็น้ำพริกปลากระป๋อง อันนี้คือให้เครดิตได้ ใช่ แล้วก็น้ำเต้าหู้ แล้วก็น้ำใบเตย อันนี้ให้เครดิตได้ <laughs> เออ อันนี้คืออร่อย อ่ะ เก็บไว้ก่อน เดี๋ยวเราไปซื้อขนมจีนนะคะทุกคน